คนที่รวยที่แบบล้มละลายหมดเนื้อหมดตัวธุรกิจไปไม่รอดเป็นคนจนมากตอนนี้รวย รอดจากการสวดมนต์นั่งสมาธิครูนี่เหลือเชื่อเลยทุกคนนะคะเหลือเชื่อเลย ทุกคนเริ่มจากการสวดมนต์นั่งสมาธินี่คืออันดับหนึ่งสองทุกคนบอกรักพ่อแม่กราบพ่อแม่ขอขมากรรมพ่อแม่ ทั้งมีชีวิตอยู่และไม่มีชีวิตอยู่สามใครที่มีสามีแล้วเขาให้กราบสามีให้บอกรักสามีให้ชื่นชมสามีให้ยกย่องสามีปั่นว่าสามีคือเทพบุตร แม่เจ้า สี่เขาให้ใครที่มีลูกมีครอบครัวเขาให้พูดคุยกับลูกดังอย่างกับลูกเป็นเพื่อนให้คำปรึกษาพูดคุยหรือทำอะไรก็ตามเหมือนลูกเป็นเพื่อนเราทุกคนคะหัวข้อที่ครูบอกมาทั้งหมดนี้ อ่ะข้อสุดท้ายอันที่ห้าเขาให้เราล่าเริงทุกวัน ทุกคน นี่คือการเข้าคอร์สปฏิบัติ คอร์สปฏิบัติเขาบอกเราแค่ห้าข้อทุกคนคะซึ่งเอาตรงทำไม่ได้สักข้อ จริงนะไม่ได้พูดเล่น ข้อแรก สวดมนต์นั่งสมาธิตัดไว้ก่อนได้ไหมเอาไว้ข้อสุดท้ายอ่ะคิดคิดคิดเลยนะคิดเลยนะ เอาเอาไว้ก่อนนะเอาไว้ข้อสุดท้ายอ่ะ ข้อที่สอง กราบพ่อแม่บอกรักพ่อแม่ทุกวันไปขอขมากรรมไปนู่นนี่นั่นก็ได้อยู่นะปีนึงก็ทำทีนึงนะวันพ่อก็ทำวันแม่ก็ทำก็ทำอยู่นะไม่ได้ค่ะ ต้องตั้งใจถือพานธูปเทียนแพไปขอขมากรรมล้างเท้าพ่อแม่เอาเท้ามาแตะบนหัวขอขมากรรมขออโหสิกรรมขอให้พ่อแม่อวยพรอโหสิกรรมอย่างจริงใจทุกคนถ้าพ่อแม่ใครที่ไม่มีชีวิตแล้วให้ตั้งใจทำสังฆทานอย่างดีงามเป็นของที่พ่อแม่ชอบเป็นของที่ ส่งบุญแบบอย่างปราณีตให้พ่อแม่ทุกคนเบอร์นั้นเลย นะคะ แล้วอันที่สามอย่างที่บอกสามีใครที่มีสามีถ้าไม่มีตัดข้อนี้ทิ้งใครที่มีสามีต่อให้สามีคุณตีคุณต่อให้สามีคุณปากจัดต่อให้สามีคุณขี้เกียจไม่ทำมาหากินต่อให้สามีคุณไม่เคยให้เกียรติคุณเลยก็ตามคุณต้องกราบสามีค่ะแอบกราบตอนหลับหรืออะไรก็ตามแต่ห้ามตำหนิสามีต้องชื่นชมทุกกระเบียดนิ้วเมื่อก่อนเหรอนี่เลยค่ะติมันทั้งวันค่ะป้าทำไมป้าทำอะไรช้าจังเลย ป้า มัน เธอไม่โอเค อับจุบนี่คือครู นะคะ พอเขาบอกว่าห้ามตำหนิ ห้ามดุด่าสามีต้องชื่นชมสามีต้องเป็นช้างเท้าหน้าต้องแบบเออไปคู่กันอะไรนู่นนี่ทุกคนโอ้แม่เจ้าข้อนี้จะเอาไปไว้ท้ายสุดตรงสวดมนต์นั่งสมาธิหรือจะมาไว้ก่อนนั่งสมาธิดีวะ อย่างนี้เลยทุกคน อ่ะกับลูกก็พอได้อยู่นะคะแต่ไม่เคยหอมลูกไงทุกคน มันก็เขินๆหอมตอนเด็กพอเขาโตแล้วเป็นหนุ่มเป็นสาวเราก็ไม่หอมใช่ไหม ไม่ได้ต้องกอดต้องหอมต้องบอกรักอ่ะลูกฉันน่ารักเป็นเด็กดีนะลูกนะสุขภาพแข็งแรงนะนู่นนี่นั่นทุกคนต้องทำ อันสุดท้ายนะคะข้อสุดท้ายที่เขาให้มาให้เห็นกระจกแล้วยิ้มอ้าแล้วก็สวยรวยมากอ้าแล้วก็เต้นเต้นเต้นตื่นเช้ามาอืมปานามา อืมปานามารู้จักกันไหมคือตีฉันเต้นไม่เป็นแล้วต้องเต้นเพราะ เขาให้สร้าง energy ความสุขให้ตัวเอง เพลงอะไรดีวะ ก๊อปเข้ามาเขาเปิดเพลงปานามาตอนนั้นเพลงปานามาดังเจอกระจก สมมติลืมเนาะเดินผ่านกระจกเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอยหลัง สวยและรวยมาก <laughs> อยู่แบบนี้ค่ะ เดินลงไปเห็นกระจกก็เอาสวยอะไรวะ ต้องหัวเราะด้วย ทุกคนค่ะ ห้าข้อที่มันโคตรหินสำหรับอีฉันมาก บอกเลยเพราะอีฉันไม่ได้สักข้อเลยทุกคนไม่ได้เลยค่ะห้าข้อนี้ทุกคนแล้วคนที่เขาประสบความสำเร็จมีหลักร้อยล้านพันล้านที่อยู่ในกลุ่มสวดมนต์อยู่ในกลุ่มเนี้ย ทำได้หมดห้าข้อ อันไหนไม่มีสามีเขาก็กราบหมอนไปกราบขอสามีทุกคน คนไม่มีสามีกราบขอสามีโอ้แม่เจ้า เพิ่งเคยได้ยิน ทุกคนค่ะ กราบขอสามีจินตนาการไปว่าฉันมีสามีเป็นฝรั่งหล่อรวยรักฉันหลงฉันยกสมบัติให้ฉัน เอาได้ ทุกคนสิ่งที่ครูเล่าคุณคือความจริงทั้งหมดคือได้ในได้อะทุกคนได้อะทุกคนเข้าใจไหมมีหลักฐานแล้วคนที่ไปเรียนกับครูจะรู้ว่ามีหลักฐาน